สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาแล้วนะมาเรามาดูผ่าพื้นฐานและพื้นดวงเนื้อคู่ของ ดีโอ ครับ ดีโอ EXO ว่าเขาจะเจอพื้นฐานในการเจอดวงเนื้อคู่ของเขาเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไรเป็นช่วงเวลาไหนและสำคัญเลยลักษณะลักษณะบุคลิกเนี่ยของเนื้อคู่ของ ดีโอ เนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้นะครับรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะที่สำคัญนะครับ ไลน์ at sign royal number นะครับ ไลน์ at sign royal number ทางด้านล่างมาได้เลยนะยินดีดูให้ดูครบทุกมิติทุกกรณีเลยนะครับสำหรับตัวคุณนะ ยินดีดูให้เลยนะครับมีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับหรือว่าใครอยากจะนะฮะใครอยากจะแบบปรึกษาด้านเรื่องการออดิชั่นนะยินดีดูให้เหมือนกันนะครับผม ผ่าดวงเนื้อคู่ครับของ ดี โอ ครับดวงเนื้อคู่ของ ดี โอ เนี่ยอันนี้ผมเรียนตามตรงนะจากที่ผมดูมาทั้งหมดเลยสิบสองมกราคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับพื้นฐานเป็นคนธาตุน้ำนะฮะเป็นคนธาตุน้ำเล็กดังนั้นสำคัญเลยตัว ดี โอ เป็นคนธาตุน้ำเล็กเห็นได้ชัดเลยครับว่า เขานะครับพื้นฐานของเขาเนี่ยนะฮะ มี เป็นเรื่องที่ว่าเป็นคนธาตุน้ำเล็กนั่งอยู่ในเสาที่เป็นมะเสงแต่เกิดปีวอกถูกไหมนะฮะปีสองปีนี้มันหากันอยู่ ดังนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยถ้าจะมีแฟนนะถ้าจะมีแฟน ดี โอ จะมีแฟนหรือมีข่าวดีนะเอาเอาง่ายๆเลยคือแบบแม่งได้แต่งงานและชีวิตชีวิตครอบครัวแม่งดีมากเลยนะ หลังอายุสามสิบแปดอ่าอันนี้คือดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเจอเนื้อคู่นะครับพื้นฐานของ ดี โอ เนี่ยจะเจอเนื้อคู่เนี่ยในปีไหนอันดับแรกเลยจะเจอเนื้อคู่นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบหกเนี่ยจะเจอเนื้อสาวของการเป็นคู่กรรม ฟังนะเป็นลักษณะของการเป็นคู่กรรมผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะเอ้ยเออเป็นผู้ชายล่ะทำไมผมต้องเอ้ยวะ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ตัว ดี โอ เนี่ยจริงๆอ่ะเจอเจอเนื้อคู่มาแล้วตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ นี่คือเจอเนื้อคู่มาแล้วนะเออในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะแต่ถ้าไม่เจอนะครับจะเจออีกทีหนึ่งคือปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับนี่คือเนื้อคู่ที่เป็นผู้ชายผมไม่รู้หรอกเขามีผู้ชายผู้หญิงแต่เราดูไว้ให้นะฮะแต่ถ้าเกิดเนื้อคู่ที่เป็นผู้หญิงของ ดี โอ นะครับพื้นฐานของ ดี โอ เลยเนื้อคู่ของ ดี โอ เป็นพื้นฐานที่เป็นผู้หญิงนะครับก็คือจะเจอเนื้อคู่ในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเก้าครับ นะฮะฟังไว้นะหกสิบเก้านะฮะนะฮะ หกสิบเก้ากับเจ็ดสิบเอ็ดฮะอันนี้เมื่อกี้ที่บอกแค่เจอเนื้อเจอเนื้อคู่ที่แบบเป็นเนื้อคู่ทั้งหญิงทั้งชายก็ได้เลยนะโอเคเจอเนื้อคู่ทั้งหญิงและชายก็ได้เลยนะครับคืออันดับแรกเลยคือเจอเนื้อคู่ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ หกสิบแปดดังนั้นมีโอกาสครับคือหกแปด หกเก้านะครับ ห้า หกแปด หกเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง ยืนยันครับตั้งแต่หกแปด หกเก้าเว้นเจ็ดศูนย์แล้วไปเจ็ดหนึ่งมีโอกาสเจอเนื้อคู่ทั้งหมดเนื้อคู่ของ ดีโอ เป็นลักษณะแบบไหน เนื้อคู่ของ ดีโอ นะอันดับแรกเลย รูปร่างหน้าตานะครับเป็นคนที่ เรียกว่าค่อนข้างผอม สูง และก็คมๆหน่อย นะครับช่วงปากเนี่ยอิ่มๆเน้นปากเลยนะอิ่มๆแล้วก็สำคัญเลยคือ จากดูดูจากพื้นฐานเลยนะเป็นคนที่ชอบซีเรียสอะไรเกี่ยวกับทรงผมอะเยอะมากแบบเดี๋ยวก็เปลี่ยนทรงนู้นทรงนี้ทำสีนู้นสีนี้อะไรแบบเนี้ยจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็สำคัญเลยคือ ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบทำผมแล้วก็แต่งตัวเนี่ยได้หลายสไตล์นะครับนี่คือพื้นฐานของเนื้อคู่ของ ดีโอ นะมันออกมาเป็นแบบนี้นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนกับ ดีโอ จริงๆดังนั้นทุกอย่างมาทั้งหมดเลย เป็นด้วย character นะเป็นคนที่อะไรป่ะ มั่นใจตัวเองสูงมากสูงแบบสูงมากเลยนะสิ่งสำคัญเลยคือเมื่อมั่นใจตัวเองไม่เชื่ออะไรด้วยแต่แม่งเชื่อ ดีโอเว้ย เออแต่ว่าเชื่อ ดีโอ ซึ่ง ดีโอ เป็นคนท่าน้ำคือแบบ บทฉันจะพูดฉันก็พูดไม่หยุดเลยพูดจนรำคาญอ่ะแต่บทพอบทแบบ โอ้โหมั่นใจตัวเองบทบทได้พูดนะ ดีโอ จะไม่พูดใช่ป่ะแต่คนนี้นะ ครับโอเค ดีโอ ค่ะโอเคค่ะเออ ดีโอ ให้ทำอะไรครับแบบนั่นเลย เอา ดีโอ อยู่ด้วยและ ดีโอ ก็ดันเอาเขาอยู่ด้วย เออมันเลย balance ชีวิตแบบนี้มันเลยเป็นไปได้ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักเลยนะในในเนื้อคู่ของเขานะผมไม่รู้ว่าใครแต่ผมเห็น character ที่เป็นแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับมาถึงตรงนี้นะฮะ เราจะเห็นแบบนี้เนาะจะถ้าเกิดว่าเออมันเจอจากสถานการณ์ไหนมันเจอสถานการณ์ของแบบของการร่วมงานหรือการทำงานเนี่ยแน่ๆนะครับผม เออจะเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากยังไงบ้างนะโอเคนะครับเพราะวันนี้ไพ่มันเปิดออกมาแล้วมันเห็นได้ชัดนะที่เป็นเรื่องนี้นะโอเค จากสถานการณ์ของการทำงานนะครับแล้วก็สถานการณ์ของความที่แบบเหมือนว่ามันจะมีตกอยู่ภาวะของ ดีโอ แบบคือไม่เข้าขายไม่ออกลำบากแล้วคนนี้จะแบบเหมือนทำการแบบเคลียร์ทุกอย่างให้ happy ดูดีมีความสุขมากเลย นี่คือพื้นฐานของ ดี โอ ครับผ่าพื้นดวงของ ดี โอ EXO นะครับผมที่เป็นดวงเนื้อคู่นะครับในการเจอเนื้อคู่ทั้งหมด ผมดูแบบนี้ให้คุณได้ไลน์มาหาผมด้านล่างเลยไลน์ at sign เลยก็ number มานะครับผมโอเคนะฮะ ยังไงก็ตามแต่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมรบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับโค้ชนัทหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ทำการผ่าพื้นดวงแล้วเนื้อคู่ไม่เหมือนใครนะครับผมผมไม่แม่นครับแต่ผมไม่พลาด